สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามช่องสาระสำราญสำหรับในตอนนี้ก็ยังเป็นเรื่องราวของดาวมฤตยูที่สถิตอยู่ที่ราศีพฤษภร่วมอยู่กับดาวพฤหัสบดี ก็เป็น เรื่องราวของ ชาวลัคนาราศี มังกรนะครับในตอนนี้ซึ่งก่อนที่จะเข้าสู่ เรื่องราวของชาวลัคนาราศีมังกรก็ขอแนะนำนะครับหนังสือของทางช่องสาระสำราญที่ได้ รวบรวม เรื่องราวรู้ไว้ก่อนไปพบโหร มารวบรวมเป็นเล่มเพื่อให้สะดวกสำหรับผู้ที่ได้ติดตามและก็สนใจอยากจะศึกษาโหราศาสตร์ไทยนะครับก็ติดตามกันได้ ในช่องทางสั่งซื้อที่ทางช่องสาระสำราญจะขึ้นเอาไว้ให้ท่านนะครับ สำหรับชาวลัคนาราศีมังกรตั้งแต่วันที่ แปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมาดาวมฤตยูก็ได้ โคจรย้ายออกจากราศีเมษซึ่งเป็นภพพันธุของท่านมาสถิตอยู่ที่ราศีพฤษภซึ่งเป็นภพปุตตะนะครับเป็นภพเรือนที่ห้าแล้วก็จะสถิตอยู่ที่ราศีพฤษภนี่นะครับไปจนถึงประมาณกลางเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง ขณะที่ดาวพฤหัสบดีก็ได้โคจรย้ายเข้ามาสถิตร่วมด้วยตั้งแต่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ด ที่เพิ่งผ่านมาแล้วก็จะสถิตอยู่ร่วมกันไปก็ประมาณ หนึ่งขวบปีจนไปถึงประมาณต้นเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดาวพฤหัสบดีก็จะโคจรเดินหน้าต่อไปในราศีมิถุนนั่นเอง ดังนั้นนะครับคำพยากรณ์สำหรับชาวลัคนาราศีมังกรในชุดนี้ก็จึงเป็นคำพยากรณ์ ในช่วงเวลาก็ตั้งแต่พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จนไปถึงเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งก็เป็นช่วงเวลาอย่างที่กล่าวมาแล้วนะครับว่าดาวมฤตยูสถิตร่วมกับดาวพฤหัสบดีในราศีพฤษภภพปุตตะ ตลอดช่วงเวลาประมาณหนึ่งขวบปี ในช่วงเวลานี้ชาวลัคนาราศีมังกรท่านมีโอกาสที่เรียกว่าเปิดกว้างจากผู้ใหญ่ผู้บังคับบัญชา ที่ให้ความไว้วางใจในการมอบหมายให้ตัวท่านรับหน้าที่เป็นผู้นำทีม ซึ่งก็จะ เน้นหนักดูแลในเรื่องของ งาน พัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่ๆงานทางด้านการวิจัยหรือท่านอาจจะได้รับมอบหมายให้เป็นหัวหน้าทีมในการพัฒนาเรื่องของระบบงานต่างๆให้เป็นระบบใหม่ภายในองค์กรภายในบริษัทที่ท่านได้ ทำงานอยู่นั่นเอง แต่งานที่ท่านได้รับมอบหมายมานั้นนะครับก็ก็ต้องบอกว่าต้องใจเย็นๆเพราะว่าเป็นเหมือนกับ การก่อสร้างอาคารขนาดใหญ่ ซึ่งท่านก็ต้องเริ่มจากการวาง รากฐานให้กับตัวอาคารเสียก่อนนะครับดังนั้นในช่วงเวลานี้งานที่ชาวลัคนาราศีมังกรรับมา ก็อาจจะไม่ใช่ช่วงเวลาที่ ใครๆ จะมองเห็นผลงานของท่านได้เด่นชัดเหมือนกับที่ท่านมองไปที่อาคารใหญ่ๆก็จะมองไม่เห็น ฐานรากซึ่งอยู่ ใต้ดินของอาคารหลังนั้นนะครับเพราะว่า อย่างที่บอก ชาวลัคนาราศีมังกร ท่านรับงานใหญ่ก็ต้องวาง ฐานรากก่อนนะครับ คนอื่น ก็จะไม่ได้เห็นผลงานที่ชัดเจนของท่านชาวลัคนาราศีมังกร ในช่วงเวลานี้ท่านก็ต้องอดทนนะครับต้องอดทนเพราะว่า มันก็ต้องมีคำพูดหรือมีเรื่องราวต่างๆเข้ามา ให้ท่าน ต้องรู้สึกว่าเหมือนคนอื่นไม่เห็นผลงานของท่าน สิ่งที่ท่านทำได้ก็คือต้องอดทนฝ่าฟันปัญหาและก็อุปสรรคเมื่อวางรากฐานได้สำเร็จแล้วในช่วงเวลาหลังจากนี้ เสียงต่างๆก็จะเงียบลงไปเองนะครับ ชาวลัคนาราศีมังกรในช่วงเวลานี้ก็ถือว่า เป็นช่วงเวลาที่ดีของท่านเมื่อใดก็ตามที่ตัวท่านรู้สึกอึดอัดคับข้องใจมีปัญหาทางด้านการงานหรือปัญหาอื่นๆที่เรียกว่าหมุนเวียนเข้ามาทำให้ท่าน เกิดหนักใจท่านก็จะได้ผู้ใหญ่ ได้ผู้บังคับบัญชาหรือผู้ที่ อาวุโสกว่าเป็นเพื่อนร่วมงานที่อาวุโสกว่าเข้ามาช่วยสนับสนุนช่วยท่านแก้ไขปัญหาให้รุ่ล่วงไปได้จนประสบความสำเร็จตามที่ท่านได้คาดหวังเอาไว้ นอกจากนี้นะครับก็ยังเป็นช่วงเวลาที่ชาวลัคนาราศีมังกรท่านก็จะมีโอกาส ที่จะได้ เดินทางบ่อยครั้ง ทั้งการเดินทางภายในประเทศและการเดินทางไกลไปต่างประเทศจึงเป็นโอกาส ที่ดีนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีมังกรเองที่ท่านจะได้เก็บเกี่ยวประสบการณ์ที่ได้รับจากการเดินทางนี้ เป็นการเก็บเกี่ยวประสบการณ์เพื่อมายกระดับครรลองชีวิตของท่าน ซึ่งในช่วงเวลานี้เช่นกันชาวลัคนาราศีมังกรท่านก็มีโอกาสที่อาจจะได้โยกย้ายหรือเปลี่ยนแปลงครรลองชีวิตของตัวท่าน ซึ่งก็จะเป็นการปรับเปลี่ยนโดยที่ตัวท่านเองก็ ไม่ได้มีการคาดการณ์ล่วงหน้าเอาไว้ก่อน แต่แนวโน้มก็ถือว่าเป็นการปรับเปลี่ยนที่ไปในทิศทางที่ดีกว่าปัจจุบันเรียกได้ว่าเป็นบวกมากกว่าเป็นลบนั่นเองโดยเฉพาะชาวลัคนาราศีมังกร ท่านใดนะครับที่มีความเข้าใจพร้อมรับมือกับการปรับเปลี่ยนที่จะมีเข้ามาให้ท่านแบบ ไม่ทันตั้งตัวนี้ท่านก็จะสามารถใช้การปรับเปลี่ยนนี้ให้มาเป็นประโยชน์กับตัวท่านเองได้ในอนาคตข้างหน้า สำหรับชาวลัคนาราศีมังกรนะครับในช่วงเวลานี้ถึงแม้จะบอกว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีของท่านในการเปลี่ยนแปลงหลายๆเรื่องก็ตามแต่ก็ยังมีเรื่องราวในด้านต่างๆที่ ต้องบอกว่าชาวลัคนาราศีมังกรเองก็ต้องระมัดระวังด้วยเช่นกัน ซึ่งเพื่อให้พวกท่านได้มีเวลา เตรียมพร้อมที่จะรับมือกับเรื่องต่างๆที่เกิดขึ้นก็ขอ พูดถึง เรื่องต่างๆที่จะเป็นปัญหาหรืออุปสรรคหรือเรื่องที่ท่านจะต้องระมัดระวังเอาไว้ให้ท่านได้พอทราบล่วงหน้ากันนะครับ เรื่องแรกก็คือความที่ท่านต้องระมัดระวังเอาใจใส่นะครับดูแลบุตรหลานของท่านอย่างใกล้ชิดในทุกๆด้านทั้งเรื่องการศึกษาเรื่องการคบหาสมาคมกับเพื่อนฝูง เรื่องของสุขภาพรวมไปถึงต้องระวังเรื่องอุบัติเหตุหรืออุบัติภัยต่างๆที่มีโอกาสเกิดขึ้นกับลูกหลานของท่านได้ เรื่องถัดมานะครับ ก็สำหรับชาวลัคนาราศีมังกรที่มีลูกน้องมีผู้ใต้บังคับบัญชาท่านก็ต้องคอยหมั่นกวดขันดูแลอย่าปล่อยให้ลูกน้องหรือผู้ใต้บังคับบัญชาหรือเรียกว่าเป็นบริวาร ของท่าน ทำการประมาทเลินเล่อในช่วงเวลาการปฏิบัติงาน เพราะว่าถ้าเกิดมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นเรื่องราวเหล่านั้นก็จะส่งผลความเสียหายมาถึงตัวท่านได้ด้วยเช่นกันนะครับก็กวดขันดูแลเป็นการป้องกันไว้ก่อนก็จะดีกับตัวชาวลัคนาราศีมังกรเอง สุดท้ายก็คือในช่วงเวลานี้ชาวลัคนาราศีมังกรท่านใดที่พื้นดวงเดิมของท่านชอบการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง ก็ขอให้คอยเตือนตัวเองเอาไว้เสมอว่าไม่ใช่ช่วงเวลาที่เหมาะสมกับการที่ท่านจะ เสี่ยงโชคของท่านมากนักก็อย่า ลุ่มหลงจนถึงขนาดทุ่มเททรัพย์สินเงินทองที่มีไปกับการพนันหรือการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง รวมไปถึงเรื่องการลงทุนที่มีความเสี่ยงค่อนข้างสูงนะครับก็ไม่ค่อยจะเหมาะมากนักกับชาวลัคนาราศีมังกรในช่วงเวลานี้ด้วยเช่นกัน ยกเว้นนะครับก็คือเรื่องของการลงทุนในโครงการใหญ่ๆ หรือธุรกิจใหม่ๆ หรือเป็นการลงทุนผลิตภัณฑ์ใหม่ๆที่ได้ผ่านการวิจัยการพัฒนาเข้ามาแล้ว ก็เรียกว่าถ้าท่านสนใจในการลงทุนในงานด้าน นวัตกรรมก็ถือว่าน่าจะดีกว่าที่จะไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงในด้านอื่นนะครับ ก็สำหรับชาวลัคนาราศีมังกร ถึงจะเป็นช่วงเวลาที่ดีแต่ท่านก็ มีโอกาสที่จะประสบกับปัญหาหรืออุปสรรคต่างๆที่เข้ามาบ้างก็เป็นปกตินะครับเพราะว่า ครรลองชีวิตของทุกคน ก็มีสองด้านอยู่เสมอแต่จริงๆแล้วในช่วงเวลานี้ ชาวลัคนาราศีมังกรก็ต้องบอกว่าด้านด้านบวกก็มีมากกว่าแน่นอนนะครับเพียงแต่ว่าในด้านลบที่มีเข้ามา ก็ขอเพียงแต่ว่าชาวลัคนาราศีมังกรท่านอย่าถอดใจตั้งสติต่อสู้ปัญหาต่างๆด้วยความรอบคอบและท่านก็จะผ่านปัญหาเหล่านี้ไปได้อย่าง แน่นอนนะครับ ก็ สุดท้าย ก่อนที่จะ จบเรื่องราวของชาวลัคนาราศีมังกรก็ขอย้ำกันอีกทีนะครับว่า ทางช่องสาระสำราญก็ได้รวบรวมเรื่องราวจาก รู้ไว้ก่อนไปพบโหรนะครับมาเป็นหนังสือรู้ไว้ก่อนไปพบโหรเล่มที่หนึ่งก็ได้มี จัดจำหน่ายแล้วทางช่องสาระสำราญนี้นะครับก็ขอขอบคุณล่วงหน้าสำหรับทุกท่านที่ได้สนับสนุนทางช่องสาระสำราญมาโดยตลอดสำหรับในตอนหน้านะครับก็จะเป็นเรื่องราวใด ผู้ที่สนใจในด้านโหราศาสตร์ก็รอติดตามกันได้เลยนะครับ สวัสดีครับ